ต่อไปนี้ ญาติโยมทั้งหลาย พากันตั้งใจ ที่จะทำสมาธิคือทำความสงบกันต่อไป คือไม่ต้องพูดอะไรกันมากละวันนี้ เอาสมาธิกันซะทีเดียว เพื่อจะให้เวลานั้นน่ะ มันมีประโยชน์ อย่าให้มันล่วงไปเปล่าๆเอาเวลามาทำประโยชน์ซะให้หมด ต่อไปก็ พากันตั้งใจทำความสงบ ว่าตามอาตมาทุกคน <coughs> ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า จงรวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ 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 พุทโธพุทโธพุทโธ นั่งขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย มือขวา หงายทับมือซ้าย วางไว้บนตักหลับตานึกพุทโธในใจ อย่างนี้เรียกว่านั่งสมาธิหรือวิธีนั่งสมาธิ นั่งสมาธิเพื่ออะไร นั่งสมาธิจุดมุ่งหมาย เพื่อความสงบ ความสงบสงบจากอะไร สงบจากอารมณ์อารมณ์คืออะไร อารมณ์คือความนึกความคิด ความนึกความคิดเกิดขึ้นจากอะไร ความนึกความคิดเกิดขึ้นจากอุปทาน อุปทานคืออะไร อุปทานคือความยึดมั่นถือมั่น ยึดอะไร ยึดสิ่งที่เป็นของเราบ้างของเป็นของคนอื่นบ้าง ยึดวัตถุบ้างยึดตัวบุคคลบ้าง ยึดวัตถุก็คือบ้านเรือนเคหสถานเงินทองเข้าของ ทรัพย์สินสมบัติต่างๆโลกต้นไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่เรียกว่าวัตถุ ยึดตัวบุคคลก็คือคนผู้นี้หญิงชายเพื่อนเรา คนนั้นรู้จักคนนั้นไปเจอคนชาตินั้นภาษานั้น อย่างนี้เรียกว่าอุปทาน เพราะฉะนั้น เมื่อไปถึงที่สุดก็คืออุปทานตัวอุปทานนั้น เป็นตัวการที่เรามีมาแล้วในดึกดำบรรพ์ ตั้งแต่เราเกิดจนกระทั่งถึงปัจจุบันนั้นเราได้ถูกขนานนามมาแล้วแต่เกิด เป็นทั้งหญิงเป็นทั้งชายขนานนามมาชื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นแหละคืออุปทาน ตลอดจนกระทั่งเนื้อหนังมังสาต่างๆที่เรามีอยู่ เราก็ถูกบัญญัติขึ้นเป็นผมขนเล็บฟันหนัง อะไรเหล่านี้ก็เรียกว่าอุปทาน ในที่สุดถึงที่สุดก็คือตัวอุปทานเป็นตัวก่อกรรมหรือเรียกว่าเป็นตัวที่ก่อให้เกิดความฟุ้งซ่าน เรารู้จุดอย่างนี้แล้วก็จะต้องแก้ อย่างพระพุทธเจ้าพระองค์ทรง ให้พวกเราแก้พระองค์ก็ แสดงว่าที่เราว่ามันเป็นตัวเป็นตนนั้นก็คือไม่ใช่ตัวตน ที่เราว่ามันเป็นของเที่ยงนั้นก็คือของไม่เที่ยง ที่เราเห็นว่าสวยงามนั้นก็คือสิ่งสกปรก นี่คือพระพุทธเจ้าทรงแสดงแก้แก้ต้นตอ ไม่ใช่แก้ธรรมดาธรรมดา พระองค์ทรงแสดงแก้ต้นตอ แก้ต้นตอเพื่อที่เมื่อเวลาเราทำสมาธิเมื่อไร จิตของเราก็จะได้สงบทุกครั้งไป ถึงอย่างไรก็ตาม เราพากันคิดว่ามันไม่ใช่ตัวเรา อย่างนี้ก็ถือว่าเราแก้อุปทานแล้ว หรือ เราคิดว่าที่เรามานั่งอยู่ที่นี้ เราก็ มีร่างกาย เมื่อมีร่างกายร่างกายอันนี้ก็เป็นตัวสื่อสารหรือเรียกว่าตัวประสานงานเท่านั้น คือการที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า อนารโย การ ตัดอะไร คือหมายความว่า ไม่ให้มีความ อะไรคืออะไรอะไรก็หมายความว่าความรักใคร่หรือความชอบพอหรือความต้องการเขาเรียกว่าอะไร เรียกว่าห่วงใยอะไร คำว่าห่วงใยอะไรมันก็คือ ตัวอุปทานนั่นแหละ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าแนะเราเนี่ยพระองค์ทรงแนะไตรลักษณ์ เพื่อที่จะให้เราแก้ไขอุปทานอันนี้ เมื่อเราแก้ไขอุปทานอันนี้ได้ความสงบของจิตนั่นมันเป็นของสบายมาก เหมือนกันกับเรา ต้องการไม่ให้ต้นไม้นี้มันงอกต่อไป เราก็ราน รากมันขุดรากมัน ขุดไปขุดมาขุดไปขุดมารากหมด ต้นมันก็ตายเองไม่ต้องไปแกะทีละใบทีละใบ ไปแกะทีละใบยิ่งแกะมันก็ยิ่งงอกต้นไม้อ่ะ แต่ถ้าเราริด รากมันหรือว่าเราขุดรากมัน มันก็ ค่อยๆจะต้องตายไปอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเรามีความปรารถนาจิตต้องการพ้นทุกข์ เราเห็นว่าโลกนี้มันมีความทุกข์ มีความเดือดร้อนมีความอิจฉามีความพยาบาทมีความอาฆาตมีความจองเวร มีการแข่งแย่งมีการข่มเหงกันและกัน มีการเอารัดเอาเปรียบสารพัดที่มันจะมีอยู่ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่ามลทิน มลทินก็เรียกว่ามละ ภาษาบาลีเรียกว่ามละมอมากับลอลิงเรียกว่ามละ แต่แปลเป็นภาษาไทยว่ามลทิน ดังที่กล่าวมานี้คือมลทินทั้งสิ้น เรียกว่ามลทิน เพราะฉะนั้น มันจึงเป็นเครื่อง หมกหมกหมก คือหมกหมมอยู่ในจิตใจ หมกอยู่ในใจของเรานี่แหละมันหมกอยู่ในใจ ทีนี้เมื่อมันหมกอยู่ในใจมันก็พอกพูน กิเลสพวกนี้หรือเรียกว่าพวกอุปทานเนี่ย มันพอกพูนอ่ะมันพอกพูนมาก หมายความว่ามันพอกพูนเสมอเสมอ เมื่อมันพอกพูนมากเข้ามากเข้าเนี่ยมันก็ เรียกว่าหนา ด้วยเหตุนั้น พระพุทธองค์จึงได้ทรงตรัสว่า หนาแน่นไปด้วยอาสวะกิเลสหรือเรียกอีกประการหนึ่งว่าบุถุชน บุถุชนก็คือคนหนา เพราะฉะนั้นการที่พวกเรามาหาทางแก้ไขหรือขจัด สิ่งเหล่านี้ออกไปนั้น จึงเป็นการทำที่ถูกต้องแน่นอน ถ้าเราคิดว่าการอยู่ในโลกนี้มีความสุขนั่นก็เรียกว่าเราคิดผิดไป ความจริงแล้วการอยู่ในโลกนี้ ถ้าพิจารณาดูแล้วต่างคนก็ต่างแบก คือต่างคนต่างแบกกันมาคนละ อย่างสองอย่าง คนละ คนละมากๆนั่นแหละแบกกันเรียกว่าพราหเว ปัญจขันธาพราหโรจปุคโร พราดนังทุกขังโลเก คือขันธ์ห้านี้เป็นภาระอันหนัก ที่ว่าขันธ์ห้าเป็นภาระอันหนักนั้น ก็เพราะว่า มันเป็นการผูกพันหรือเรียกว่า เอ่อเป็นอุปทาน เพราะฉะนั้นขันธ์ห้านี่จึงเป็น ตัวการแห่งอุปทานจึงเรียกว่า ปัญ ปัญจุปาดานขันธาทุกขา จะเรียกว่า ขันธ์ห้าเป็นอุปทานที่เราได้พากันเข้าไปยึดถือไว้ อันนี้เป็นอุบายชั้นสูง ที่พระพุทธเจ้าแนะนำแก่พุทธบริษัทเรียกว่าอุบายที่จะแก้ให้ได้ ยังไงเสียเราก็ต้องแก้มันให้ได้ ก็ด้วยการที่เราทำสมาธินี่แหละ เมื่อเราทำสมาธิเราก็เริ่มแก้ถูกจุดแล้ว เรียกว่าเริ่มถูกจุดแล้ว ถ้าเราไปแก้อย่างอื่นน่ะจะเรียกว่าแก้ไม่ถูกจุด ถ้ามาแก้ทางสมาธินี่ถือว่าเป็นการแก้ถูกจุด แก้อย่างอื่นนั่น ก็คือ อย่างคนที่ มันมีสิ่งกระทบกระเทือนจิตใจมากเหลือเกินเนี่ย ก็ไปกินเหล้า นี่เรียกว่าแก้ผิด หรือว่ามันมีความทุกข์เหลือเกินกินยาเสพติด อันนี้เรียกว่าแก้ผิดยิ่งแก้ก็ต้องยิ่งมัด ให้เกิดความรัดรึงตึงตรายิ่งขึ้นเขาเรียกว่าแก้ผิด มันเดือดร้อนนักหรือ ก็ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เที่ยวไปเที่ยวมาเงินก็หมดก็เกิดความเดือดร้อนต่อไปอีกอย่างนี้เขาเรียกว่าแก้ผิด ถ้าหากว่ามีความทุกข์ความเดือดร้อนไม่สบาย เราก็นั่งสมาธิเสีย อย่างนี้ก็เรียกว่าแก้ถูก บางคนก็คิดว่ายิ่งนั่งมันก็ยิ่งฟุ้ง ก็ไม่เป็นไร ยิ่งนั่งยิ่งฟุ้งมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่า เมื่อเรา เกิดความฟุ้งยิ่งนั่งยิ่งฟุ้งเราก็เรียกว่ามีหนทาง คือมีหนทางที่จะระงับมันได้แล้ว มันฟุ้งเราก็พยายามแก้มัน แต่ในขณะเดียวกันนั้น มันฟุ้งในขณะที่มันฟุ้งซ่าน เราก็เลยปล่อยให้มันฟุ้งซ่านใหญ่ ก็เรียกว่าไม่มีการแก้เลย เมื่อไม่มีการแก้เลยมันก็ตกลงก็ต้อง จมอยู่ในท่ามกลางหายนะ คือความล่มจม แต่เมื่อมันมี อะไรเกิดขึ้นแล้วเรายังมีการต่อต้าน คือมีการ ที่ได้ทำการ ต่อสู้มันก็ยังมีหวังแห่งความชนะ ก็หวังความชนะนั่นหมายความว่าชนะกิเลส หรือชนะสิ่งที่ มันก่อกวนความไม่สงบในจิตใจของเรา นี่เรียกว่าเราได้มีหนทางที่แก้ไขได้ ก็คือเราได้มาทำความสงบ ถ้าหากว่าเรามานั่งสมาธิแล้ว ยิ่งฟุ้งซ่านใหญ่แล้วเราก็เลิกซะอย่างนั้นเรียกว่าเราแพ้ราบ เราถูกทำลายลง จิตใจของเราถูกทำลายลงโดยเด็ดขาด แต่ถ้าหากว่ามันฟุ้งซ่านเท่าไหร่เราก็กัดฟันทนมันต่อไป เรียกว่าเราไม่ได้แพ้ราบแต่เรากำลังจะมีความได้รับชัยชนะ ชัยชนะมันอยู่ที่ตรงไหน ชัยชนะมันอยู่ที่ตรงมันจิตมันสงบ อย่างเราสู้เต็มที่เนี่ย หรือเรากำลังวิ่งเต็มที่อย่างเนี้ย พอเวลาเราหยุดแล้วโอ้โหมันสบายมหาศาลเลย ไม่เหมือนกับเรานั่งเฉยๆมันสบายหรอก ถ้าเราวิ่งเหนื่อยๆอย่างนี้พอเวลาเราหยุดนี่มันสบายมาก เพราะฉะนั้นเวลาที่เราได้ต่อสู้กับ ความฟุ้งซ่านของจิตใจของเรานั้น เมื่อเราได้ต่อสู้มันจนได้รับชัยชนะแล้ว เราก็จะมีความ สุขหรือเรียกว่ามีความสบายอย่างยิ่ง เรียกว่าได้กำไร มันก็เลยทำลายเราไม่ได้ แต่ตรงกันข้ามเรากลับทำลายมันได้ อย่างนี้เรียกว่า เราได้ผล คือการปฏิบัติได้ผล การปฏิบัติจิตนี่ก็คือ การทำสงครามนั่นแหละ การปฏิบัติจิตใจของเราก็เหมือนการทำสงคราม เพราะว่าการทำสงครามเขาก็ต้องมีการเตรียมพร้อม ที่จะทำสงครามให้ครบ มีหอกแหลนเหลา มีกองทัพช้างกองทัพม้ากองทัพรถ สมัยโบราณ สมัยปัจจุบันก็มีทั้ง ทหารรถถังทหารปืนใหญ่ หรือว่าทหารอะไรต่างๆก็ที่เขามีอยู่นั่นเขาต้องพร้อมรบ ก็เมื่อพร้อมรบแล้วอย่างนั้น ถึงจะสู้เขาไหว เอามือเปล่าๆไปสู้เขามันก็สู้เขาไม่ไหว นี่เขาเรียกว่าทำสงครามต้องการความชนะ เราจะทำสมาธิก็คือการทำสงครามกับกิเลส กิเลสมันก็มีอาวุธครบมือเหมือนกัน เราก็จำเป็นต้องมีอาวุธครบมือเหมือนกัน ถ้ามิฉะนั้นแล้วเราจะไปสู้มันได้อย่างไร เราก็สู้มันไม่ได้ เมื่อสู้มันไม่ได้จิตมันก็ไม่รวมจิตมันก็ไม่สงบ ก็หมายความว่า เราไม่พร้อม แต่ถ้าหากว่าเราพร้อมมันเกิดความสงบเข้า เกิดความสบายเข้า เราก็ เลยได้ ชัยชนะ ได้ชัยชนะไม่ได้ชัยชนะเปล่าๆได้ชัยชนะเราก็ได้ผลออกมาเป็นอมฤตธรรม อมฤตธรรมนี่เกิดขึ้นในจิตของเราเนี่ย แต่อย่างที่เราจิตของเรารวมไปครั้งหนึ่งสองครั้งหรือเรียกว่าหลายๆครั้งนั่นน่ะมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะ มันเป็นเรื่องวิเศษและมันเป็นเรื่องธรรมะพิเศษ หรือเรียกว่าเรื่องใหญ่ทีเดียว แต่พอเวลาที่ เราทำจิตของเราสงบไปหลายครั้งหลายครั้งเข้าแต่เราก็ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่แท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องเหนือโลก มันเป็นเรื่องใหญ่มาก เขาเรียกว่ามหัพพโลมหานิสังโส มันมีผลใหญ่มันมีอานิสงส์ใหญ่ แต่ทีนี้อย่างที่ว่าเมื่อเรา จิตของเรามันรวมเข้าจิตของเราสงบมากเข้า เราได้รับผลครั้งแรกก็รู้สึกว่ามันปลื้มปลื้มมันตื่นเต้น แต่พอเวลานานๆเข้าไปแล้วมันก็หายปลื้มหายตื่นเต้นเพราะว่าไหนๆมันก็รวมอยู่ทุกวัน เราทำเมื่อไหร่มันก็รวมของลงไปได้อย่างนี้ ไอ้อย่างนี้ก็เรียกว่าเราได้มากแล้ว มันก็เลยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่แท้ที่จริงท่านทั้งหลาย อย่าไปเข้าใจว่าธรรมดานะ มันเป็นเรื่องใหญ่จริงๆเรียกว่าเรื่องใหญ่จริงๆอะ มหาศาลจริงๆ พระพุทธองค์จึงตรัสว่ามหัพพโลมหานิสังโส มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ซื้อเอาด้วยเงินด้วยทอง ไม่ได้มีเงินทองเยอะๆแล้วก็ไปแลกเอากับ ไปแลกเอากับ สมาธิอย่างนี้ โอ้ย มีตั้งไม่รู้กี่หมื่นล้านก็มาแลกไม่ได้ ถ้าเราจะต้องการเนี่ยมันต้องทำเอาเอง แล้วต้องทำให้เกิดขึ้นมาเอง ไม่ใช่ว่าจะเอาเงินมาแลกเอา ต้องทำให้มันเกิดขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นจึงเรียกว่ามันเป็น สิ่งที่มหัศจรรย์ ที่ท่านทำสมาธิได้ท่านทั้งหลายทำสมาธิได้เนี่ย มันเป็นเรื่องอัศจรรย์จริงๆแล้วเราก็ไปคิดว่ามันธรรมดาอย่าไปคิดว่าธรรมดามันเป็นเรื่องอัศจรรย์ แล้วมันเรื่องอัศจรรย์นั้นน่ะ อย่างคนทั้งหลายก็พากันอยากได้ อยากดีอยากได้เหมือนกันนะอย่างนี้แต่ว่ามันทำไม่ได้ คือไม่ได้ทำอ่ะ ถ้าทำแล้วมันก็ต้องได้อ่ะแต่ไม่ได้ทำ ไม่มีโอกาสที่จะทำ ไม่มีผู้ที่จะแนะนำสั่งสอนให้ทำ สิ่งเหล่านี้เลยไม่เกิด เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่เกิดเขาก็ไม่ได้สิ่งที่เรียกว่า ธรรมะอัศจรรย์เช่นนี้ สิ่งที่ได้มาธรรมะอัศจรรย์เช่นนี้นั้น เรียกว่า เป็นผู้ที่ อยู่ภายใน หรือเป็นผู้อยู่แนวหน้าหรือเป็นผู้ที่มีความสำคัญแล้ว ที่ได้มาทำสมาธิ ต่อไปก็นั่งสมาธิกันต่อไปอีก